รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนา กระบวนแสง สนับสนุนโดยบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน ช่วงรู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงิน สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินโดยผมยุทธนา กระบวนแสงก่อนอื่นครับอย่าลืมนะครับเรียนเชิญในการกดถูกใจแฟนเพจ Money Plus by Yuthana Money Plus by Yuthana และคลิกที่ไอคอนกำลังติดตามหรือว่า following แล้วเลือกเป็นเห็นโพสต์ก่อนหรือว่า see first เพียงเท่านี้ครับคุณก็จะไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวจากทางรายการแล้วก็เรียนเชิญในการติดตาม Money Plus Special ทาง Facebook Live ทุกเช้าวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่ 9:45 น.เป็นต้นไปติดตามกันให้ได้นะครับแล้วก็เชิญในการไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus ของเราเอาไว้ด้วยจะได้เป็นทางเลือกในการที่จะฟังรายการของเราฟังสดก็ได้ฟังย้อนหลังก็ได้แล้วก็เป็นช่องทางในการเอาไว้ร่วมกิจกรรมดีๆกับเราก็ได้อีกด้วยนะครับ คุณผู้ฟังครับขอเชิญนะครับขอเชิญมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัว Money Plus ปี 2562 กับสิทธิพิเศษมากมายอาทิส่วนลดพิเศษสำหรับงานสัมมนาแบบ Exclusive พร้อมรับข่าวสารด้านการลงทุนสรุปหุ้นเด่นและสิทธิประโยชน์อื่นๆอีกมากมายสมัครเลยทางไลน์พิมพ์สัญลักษณ์ตัว ASI แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus หรือสอบถามเพิ่มเติมโทร 0819849735 0819849735 ส่วนทางเลือกในการลงทุนจากทางกองทุนบัวหลวงครับ กองทุนบัวหลวงเสนอขายกองทุนเปิดบัวหลวงทศพลหุ้นระยะยาว B Top 10 LTF เป็นครั้งแรกระหว่างวันที่ 11 จนถึง 19 มีนาคมนี้โดยมีนโยบายลงทุนที่คัดสรรหุ้นเด่นอย่างพิถีพิถัน 10 บริษัทที่มีพื้นฐานดีเพื่อสร้างโอกาสรับผลตอบแทนรวมสูงภายใต้แนวคิดเดียวกันกับ 2 กองทุนในตระกูลทศพลผสมผสานกับจุดเด่นของกองทุน LTF ที่เป็นทางเลือกสำหรับนักลงทุนที่ต้องการใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีสนใจสอบถามเพิ่มเติมที่กองทุนบัวหลวง 02 674 6488 02 674 6488 แล้วกด 8 ในช่วงแรกของรายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินครับผมเชิญอาจารย์อ้วนคุณณัฐพล คำถาเครือท่านผู้อำนวยการใหญ่ฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์จากบริษัทหลักทรัพย์ฟินันเซียไซรัสให้เกียรติมาคุยและให้ความรู้กับเราด้วยในช่วงนี้ครับ สวัสดีครับอาจารย์อ้วนครับ
สวัสดีครับพี่ยุทธครับ
ตกลงหุ้นไทยก่อนจะรู้ผลเลือกตั้งเนี่ยจะไม่ยอมไปไหนไกลเลยเหรอครับอาจารย์อ้วนครับ
ครับผมในตัวของ Set Index เองเนี่ยน่าจะ sensitive กับการเลือกตั้งเนี่ยพอสมควรแหละนะครับสังเกตว่าพอมีข่าวบวกทางการเมืองเกิดขึ้นเนี่ยหุ้นก็จะตอบรับเร็ว
อืม ครับ
นะครับพอมีข่าวลบก็จะตอบรับเชิงลบลงมาค่อนข้างหนักเหมือนกันนะครับสถานการณ์คงจะนิ่งแบบนี้ไปก่อนจนกว่าจะมีการเลือกตั้งไปเลย
ครับ หมายถึงว่านักลงทุนทั้งในและประเทศเนี่ย
ครับ
จะเลือกเก็บแค่บางส่วนหรือบางตัวแต่ยังไม่เข้ามาจัดหนักจะเป็นลักษณะ wait and see เก็บเท่าที่จำเป็นก่อนอย่างนั้นหรือเปล่าครับอาจารย์อ้วนครับ
ใช่ครับก่อนหน้านั้นเนี่ยทุกครั้งที่มีการเลือกตั้งเนี่ยตลาดหุ้นจะตอบรับเชิงบวกเร็วมาก
ใช่
นะครับยังไม่รู้เลยว่าใครจะชนะจะแพ้แต่ว่า
ครับ
ขึ้นก่อนแหละนะครับเพราะคิดว่าพรรคที่จะมาดำเนินนโยบายเป็นรัฐบาลเนี่ยก็มีแนวทางกระตุ้นเศรษฐกิจที่ชัดเจน
ครับ
แต่รอบนี้เนี่ยด้วยความที่เดาไม่ถูก
อ่า
ยากจริงๆผลกระทบต่อตลาดทุนเองเราก็ยังต้องขอรอดูเหมือนกันว่า
ครับ
ตกลงแล้วพรรคไหนจะได้แล้วนโยบายเนี่ยจะไปกระตุ้นภาคเศรษฐกิจส่วนไหนเป็นพิเศษหรือเปล่า
ครับ ครับ
ตรงนั้นเนี่ยทำให้เห็นภาพแล้วก็ประเมินได้ชัดเจนกว่านี้
คือหลังเลือกตั้งเนี่ยตามรูปเกมแล้วมันน่าจะเป็นพรรคร่วมรัฐบาลแบบพรรคผสมใช่ไหม
ใช่ครับ
ผสมก็ไม่รู้น้ำหนักจะไปทางไหนนะ
ครับ
และความต่อเนื่องของนโยบายในการจะขับเคลื่อนผลักดันเศรษฐกิจต่อเนื่องจากรัฐบาลชุดล่าสุดเนี่ยมันจะทำได้แค่ไหนอย่างไรก็ทำให้ลีลีลอๆนะครับ หุ้นก็เลยขึ้นไปได้ลำบากหน่อยในช่วงนี้ใช่ไหมครับอาจารย์อ้วน
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับดังนั้นครับกรอบการเคลื่อนไหวในช่วงนี้ขอคลุมทั้งสัปดาห์เลยแล้วกันจะอยู่แค่ไหนครับอาจารย์อ้วนครับ
ครับสัปดาห์นี้คงไม่หนีกรอบนี้แล้วนะครับแนวรับ
ครับ
1,620 จุดนะครับส่วนแนวต้าน 1,640 จุดนะครับนัยยะสำคัญของจุด2จุดนี้เนี่ย 1,620 คือเส้นค่าเฉลี่ยแบบ SMA 75 วันส่วน 1,640 จุดเนี่ยก็จะเป็นเส้น SMA 25 วันคงจะเคลื่อนไหวนิ่งๆแบบนี้เลยเพราะว่าดูตอนนี้เนี่ยวอลลุ่มก็เงียบนะครับแล้วก็ indicator ต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็น
ครับ
MACD RSI แกว่งออกด้านข้าง
ครับนะครับจะไปหวังตัวช่วยจากต่างชาติก็ยังคงหวังไม่ได้ในช่วงนี้เลยใช่ไหมครับอาจารย์อ้วนเพราะว่าเขาก็ยังขายสุทธิต่อเนื่องอยู่เลยนะอาจารย์อ้วนนะ
ครับ ครับ ใช่ครับใช่ต้องเรียนว่าหวังยากคือด้วยความที่ปัจจัยภายนอกเองถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีปัจจัยลบเพิ่มเติมนะครับ
ครับ
แต่ปัจจัยที่เกิดขึ้นณปัจจุบันเนี่ยมันเปลี่ยนไปเงื่อนไขสำคัญเลยก็คือเรื่องการดำเนินนโยบายการเงินของธนาคารกลางประเทศสำคัญไม่ว่าจะเป็นสหรัฐ EU นะก่อนหน้านั้น
ครับ
EU นี่เซอร์ไพรส์เรามากเลยนะครับ ที่บอกว่าจะยังไม่รีบขึ้นดอกเบี้ยอันนี้ก็ปกติอยู่แล้วนะครับแต่ที่บอกว่าจะเอา
ครับ
LTRO กลับมาใช้อีกรอบหนึ่งก็คือการกระตุ้นเศรษฐกิจเข้าไปอีกมันทำให้ เราเริ่มกลับมาคิดแล้วว่า
ครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นในตลาดทุนตอนนี้กำลังจะกลับข้างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมันกลับข้างแบบนี้กระแสเงินก็อาจจะต้องม้วนกลับนิดนึงเพื่อไปตั้งหลักใหม่แต่ว่า
อ่า ครับ อืม
เป็นข่าวดีนะครับในระยะถัดไปก็คือสภาพคล่องเนี่ยยังกลับมา
อืม
อยากให้ติดตามการประชุมธนาคารกลางของประเทศสำคัญ
ครับ
อีกหลายแห่งนะครับ
สัปดาห์นี้เนี่ย BOJ ธนาคารกลางญี่ปุ่นเมื่อไหร่ครับอาจารย์อ้วน
ครับผม BOJ เนี่ยก็จะมีวันที่ 15 นะครับวันศุกร์เที่ยงบ้านเราก็คงจะทราบผลก็คงจะใช้นโยบายการเงินเชิงผ่อนคลายต่อไป
ครับ
นะครับอีกอันหนึ่งที่น่าจับตามากๆจะเป็นสัปดาห์หน้านะครับพี่ยุทธ
ครับ
ก็คือ FOMC
การประชุมของคณะกรรมการนโยบายการเงินธนาคารกลางสหรัฐนะครับ
ใช่ครับ
อืม
วันที่ 19 แล้วก็ 20 มีนา
ครับ
คนอยากจะดูว่า EU โยนไพ่มาแบบนี้เนี่ย
ครับ อ่า
FOMC จะเอายังไงต่อเพราะว่าเงินสองสกุลนี้เนี่ยมันผูกติดกันอย่างเลี่ยงไม่ได้คือถ้าเกิดว่า EU ผ่อนคลายแล้วไปทำให้เงินยูโรอ่อนแล้วดอลลาร์แข็งอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็กลับมากังวลเรื่องของดุลการค้าอีก
อ่า
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเฟดผมเชื่อว่าไม่มีทางเลือกต้องกลับมาผ่อนคลายนโยบายการเงินแต่ว่าไม่ได้ทำ
ครับ
QE นะครับแค่ลดตัว
ครับ
tightening
ครับ
เร็วขึ้นก็คือก่อนหน้านั้นเนี่ยพันธบัตรที่หมดอายุก็ปล่อยให้หมดไปไม่เติมเงินเข้ามาแต่รอบนี้ผมคิดว่าน่าจะเติมเงินเข้ามาคือเป็นการ
ครับ อืม
roll over พันธบัตรนั่นแปลว่าเม็ดเงินยังอยู่ในระบบเศรษฐกิจอยู่
เพราะฉะนั้นตามกันนะครับเรื่องของนโยบายการเงินของธนาคารกลางนะครับชาติต่างๆนะครับ
ครับ
สัปดาห์นี้ไฮไลท์ปลายสัปดาห์ที่ BOJ นะครับแล้วก็สัปดาห์หน้าก็เป็นของคณะกรรมการนโยบายการเงินธนาคารกลางสหรัฐนะครับแต่ว่าคืนนี้นะครับ Brexit เนี่ยต้องลุ้นแค่ไหนว่าสภาอังกฤษจะให้ผ่านหรือเปล่าด้วยใช่ไหมครับอาจารย์อ้วน
ครับผม
แนวโน้มจะเป็นยังไงครับเนี่ย
ครับ Brexit เนี่ยผมคิดว่ามีท่าทีที่ดูจะผ่อนคลายขึ้นเป็นลำดับถ้าเกิดดูจากตัวของค่าเงินปอนด์เนี่ยเทียบกับดอลลาร์จะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าช่วงหลังเนี่ยอยู่ในโทนที่แข็งค่าขึ้นมานะครับ
ครับ ครับ อืม
ในช่วงประมาณปลายปีที่แล้วเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1.25 ดอลลาร์ต่อปอนด์
ครับ ครับ
ตอนนี้ขึ้นมาอยู่ที่ 1.32 ดอลลาร์ต่อปอนด์สะท้อนให้เห็นภาพว่าตอนนี้นักลงทุนมีความมั่นใจมากขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์
อืม
Brexit
ครับ
แต่ว่าความมั่นใจตรงนี้เนี่ยก็ยังต้องลุ้นว่าจะออกไปด้วยเงื่อนไขแบบไหน
ครับ
แต่มีความผ่อนคลายมากขึ้นนะครับทั้ง EU เองเนี่ยก็ผ่อนปรนเรื่องของความเข้มงวดของตัวเองลงมาว่ายินดีที่จะกลับมาเจรจาใหม่ว่าง่ายๆ
ครับ
นะครับสิ่งที่เคยบอกว่าจะปิดประตูไปแล้วเนี่ยเพื่อให้การออกไปของอังกฤษเนี่ยไม่เป็นแบบโนดีลซึ่งส่งผลกระทบในวงกว้างเยอะเนี่ย
ครับ
ก็ยินยอมนะครับถ้าเกิดว่าอาจจะผ่อนปรนบางอย่างที่เคยตกลงกันไปแล้วเนี่ยกลับมาคุยกันใหม่ก็ได้ส่วนฝั่งอังกฤษเองนะครับทางสภาก็ดูจะผ่อนปรนมากขึ้นเหมือนกัน
ครับ ครับ
นะครับแต่จริงๆท่าทีผ่อนปรนเนี่ยเราเห็นมาก่อนหน้านั้นแล้วนะครับจากการลงมติเขาเรียกว่าไว้วางใจแล้วกัน
อ่า ครับ
นะฮะให้คุณเทเรซาเมย์ดำเนินการต่อก็น่าจะเป็นข่าวบวกครับ
ถ้าคืนนี้ผ่านสภาได้ก็จะเป็นข่าวบวกนะครับ
ใช่ครับ
นะครับลุ้นกันเรื่อง Brexit คืนนี้นะครับ
ครับ
เอาละครับกลับมาดูบ้านเรากันหน่อยนะครับจันอ้วนให้กรอบการเคลื่อนไหวแนวรับด้านล่าง 1620 แนวต้านด้านบน 1640 นะครับ
ครับ
ยังแกว่งตัวในช่วงแคบก่อนจะไปดูกลยุทธ์และหุ้นเด่นจากทางฟินันเซียไซรัสอาจารย์อ้วนครับ
ครับ ครับ
หุ้นตัวนี้ TMB ลงตั้งแต่เช้าเลย <laughs> นะครับไม่รู้ว่าเดี๋ยวทั้งวันเนี่ยจะมีหือมีอือช่วงปลายตลาดหรือเปล่านะครับ
ครับ
ตกลงนะครับข่าวที่ทำให้ TMB ลงตั้งแต่เช้าเนี่ยเรื่องเกี่ยวกับราคาเพิ่มทุนหรือเปล่าหรือเป็นประเด็นไหนแล้วทางฟินันเซียไซรัสเนี่ย recommend ยังไงต่อตัว TMB ซื้อไม่ซื้อครับเนี่ยเมื่อย่อลงมาครับ
ครับ ครับผมระยะสั้นเนี่ยเราคิดว่ายังมีประเด็นความกังวลอยู่นะครับยังให้ราคาเหมาะสมของ TMB เนี่ย 2.58 บาท
อืม
จริงๆมี upside ในเชิงปัจจัยพื้นฐานนะครับแต่พอมีประเด็นเรื่องของการเพิ่มทุนแบบนี้เนี่ย
ครับ
TCAP น่าสนใจมากกว่า
ครับ
ในส่วนของ TMB เองเนี่ยต้องบอกว่าประเด็นข่าวที่เกิดขึ้นก็เป็นคำกล่าวของรัฐมนตรีคลังที่บอกว่าอาจจะทำ RO กัน RO ก็คือ Right Offering นะครับที่มีการเพิ่มทุนกันเนี่ยนะครับราคาต่ำกว่าราคากระดานเนี่ยประมาณ
ครับ
20% ก็จะอยู่ที่ประมาณบาท 80
เขาก็ไปตีความว่าถ้าอย่างงั้นก็สักประมาณสักบาท80
ใช่แต่ราคาหุ้นเนี่ยจะลงไปถึงขนาดนั้นไหมผมคิดว่าคงไม่ถึงนะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าการรวมกันเนี่ยมันมี
ครับ อ่า
synergy ต่อกันในระยะยาว
ครับ อืม
นะครับแล้วหลังจากนี้เนี่ยมันก็จะมีประเด็นเรื่องของการ swap หุ้นกันเข้ามาอีกถ้าเกิดว่าดูราคา swap จริงๆแล้วเนี่ยมันก็น่าจะอยู่ราวๆประมาณสัก2.20 บาท
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ที่ลงมาวันนี้มันอาจจะเป็นประเด็นของปัจจัยลบระยะสั้น
ครับ
จากการ M&A นะครับแต่ถามว่าน่าซื้อไหมผมว่าถ้าเกิดมองยาวๆนะครับจริงๆเนี่ย
ครับ
book value เนี่ยอยู่ที่ประมาณตรงเนี้ยนะเพราะฉะนั้น downside ในแง่ของการลงทุนระยะยาวเนี่ย
ครับ
ผมว่าค่อนข้างต่ำ
ครับ
แล้วมันเกิด synergy ด้วยนะครับ
ครับ
เลยมองว่าระยะสั้นอาจจะถูกกดดันบ้างแต่ถามว่าเป็นโอกาสซื้อไหมเป็นนะครับ
ครับ
ถ้าเกิดว่าลงต่ำกว่า2.10 บาทเนี่ยต่ำ book แล้วเป็นโอกาสซื้อนะครับ
ครับ
ส่วน TCAP ระยะสั้นอาจจะได้ประโยชน์จากเงินที่สวิสไป
ครับ
ในตัวของ TMB ที่ออกมาบ้างนะครับแต่ว่า
ครับ
ต้องบอกว่าราคาช่วงหลังก็ถือว่า outperform TMB ค่อนข้างมากเพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังในการเก็งกำไรด้วยนะครับ
ครับกลับไปที่ตัว TMB นะครับเก็บได้เมื่อราคาแถวๆ2บาท10สตางค์นะครับ
ครับ ใช่ครับ
ยังคง recommend ซื้อและให้ราคาเป้าหมายที่เหมาะสมของ TMB ไว้ที่2บาท58สตางค์นะครับ
ครับ
แถว2บาท10เป็นโอกาสในการเก็บนะครับแต่ถ้าเกิดชอบเนี่ยชอบ TCAP มากกว่าใช่ไหม
ใช่ครับคือถ้าเกิดว่าระยะสั้นเนี่ยภาพ TCAP อาจจะได้ประโยชน์มากกว่าแต่อย่างที่เรียนนะครับว่าการเก็งกำไรต้องระมัดระวังเพราะว่าราคาเนี่ยค่อนข้างที่
ครับ
outperform TMB ไปพอสมควร
นะครับเป้า TCAP สักเท่าไหร่ครับอาจารย์นวลครับ
60 บาทครับ
เป้า TCAP ให้ไว้ที่60 บาทนะครับ
ครับ
เอาละครับขยับมาดูตัวของ Top Thai Oil นะครับ
ครับ
recommend ซื้อไม่ซื้อหุ้นของ Top Thai Oil ครับ
recommend ซื้ออยู่นะครับ
ครับ
ตัวของท็อปเองเนี่ยค่าการกลั่นเรามองว่า bottom out ไปแล้วลงมาอยู่ประมาณเหรียญกว่าในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ตอนนี้ก็ขยับขึ้นมาประมาณสัก3เหรียญแล้ว
ครับ
นะครับแต่ยังไม่เป็นระดับที่น่าพอใจนะครับระดับที่น่าพอใจต้องประมาณ5เหรียญขึ้นไปแต่เป็นว่า
ครับ
bottom out เนี่ยเราเห็นแล้วแหละแต่ราคาจะขึ้นแรงไม่แรงเนี่ยขึ้นอยู่กับพัฒนาการของค่าการกลั่นหลังจากนี้
ครับ
นะครับซึ่งเรามองว่ายังมีโอกาสที่จะกระชากขึ้นอีกรอบหนึ่งตามเรื่องของ IMO ที่คุยกันนะครับครับผม
ครับ เป้าเท่าไหร่ครับท็อปไทยออยล์
80ครับ
เป้า80 บาทนะครับถ้าจะเก็บแถวไหนครับอาจารย์ด้วน
ใช่ครับ แนวรับประมาณ 68 69 นะครับ
ครับ
จุดถอยรอบนี้เนี่ยคือหลุด 68 เลิกเล่นทันที
เก็บแถวๆ69แต่ถ้าเกิดหลุด68นี่ขายคัดนะครับ
ใช่ครับ
ต้านด้านบนเท่าไหร่ครับรอบนี้
แนวต้านนะครับสำหรับตัวท็อปเนี่ยจะอยู่ที่เบื้องต้นเนี่ยจะติด 72 ก่อนนะครับ
ครับ
ถัดไปก็จะมีเส้นค่าเฉลี่ย 25 วันกดอยู่แถว 73 บาท
ต้านแรก72ต้านต่อไป73นะครับเก็บได้แถวๆ69บาทนะครับแต่ถ้าหลุด68บาทขายคัดนะครับ
ครับ ใช่ครับ ครับ
โดยมีราคาเป้าหมายที่เหมาะสมสำหรับท็อปไทยออยล์จะอยู่ที่ประมาณ80บาทนะครับ
ครับ
ขยับไปดูตัวของพี่แอดครับคาราบาวกรุ๊ปจำกัดมหาชน
ครับผม
ตกลงซื้อไม่ซื้อครับจันอ้วน
ราคาเนี่ยขึ้นแรงไปนิดนึงแต่จริงๆชอบในแง่ของหุ้น
ครับ
turnaround นะครับ ถ้าตอบก่อนว่าซื้อไม่ซื้อเนี่ยผมคิดว่าตอนนี้ยังไม่ซื้อดีกว่า
ยังไม่ซื้อนะ
ครับผม
ยังรอความชัดเจนนะ
ใช่ครับ ก็คือรอย่อจากภาวะ
ครับ
overbought ด้วย
เพราะมันซื้อมากเกินไปราคามันขึ้นมาเยอะแล้วด้วย
ใช่ ในแง่ของปัจจัยพื้นฐานเนี่ยก็อาจจะวิ่งแรงเกินไปนิดนึง
ครับ
นะครับเราให้ประมาณ
นะครับ
50 กลางๆ
เป้าประมาณ50กลางๆตอนนี้ยังไม่ซื้อเพราะว่าราคามันขึ้นมาเยอะแล้วต้องรอย่อ
ครับ ครับ
สำหรับคาราบาวกรุ๊ปจำกัดมหาชนนะครับ
ครับ
เอาละครับมาดูกลยุทธ์การลงทุนสำหรับรายย่อยบ้านเราในช่วงที่เหลือของสัปดาห์นี้หน่อยภาวะที่ตลาดค่อนข้างจะยากในการที่จะขยับขึ้นไปข้างบนนะครับ
ครับ
จันอ้วนให้กรอบการเคลื่อนไหวแนวรับด้านล่าง1620แนวต้านด้านบน1640แล้วอะไรคือกลยุทธ์การลงทุนครับ
ครับผม กลยุทธ์การลงทุนระยะสั้นในช่วงนี้นะครับ ต้องเล่นในกรอบ sideway แบบขึ้นขายลงซื้อนะครับ
ครับ
ตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ใกล้ๆกรอบล่างเนี่ยผมคิดว่าก็พอที่จะเลือกซื้อหุ้นได้นะครับ แต่ก็ยังต้องเลือกเป็นรายตัวอยู่ดี
ครับ
เรายังเน้นหุ้นที่เกี่ยวข้องกับการบริโภคในประเทศเป็นหลัก รวมถึงกลุ่มหุ้นที่เกี่ยวกับการลงทุนด้วยนะครับ
ครับ
ส่วนที่เป็น global play มันอาจจะมีขึ้นมาระยะสั้นนะครับ เรื่องของตัวของน้ำมันหรืออะไรพวกนี้บ้างนะครับ
ครับ
แต่ว่าอันนั้นเนี่ยก็เน้น trading ไปแล้วกันนะครับ
ครับ
แต่ถ้าเกิดซื้อลงทุนตลอดทั้งปีเนี่ยหรือว่าในช่วงยาวไปถึงหลังเลือกตั้งสักเดือนหนึ่งนะครับก็ยังเน้น
ครับ
domestic play ครับผม
ครับนะเน้น domestic play หุ้นที่เน้นกำลังซื้อในประเทศเป็นหลักนะครับ
ครับ
ไปปิดท้ายกันที่2หุ้นเด่นจากทางฟินันเซียไซรัสครับจานวลครับ
ครับผม ตัวแรกนะครับ ก็จะเป็นตัวของพิมามารีนนะครับ
ตอนนี้ย้ำตลอด
ใช่ครับใช่
นะครับยังคงย้ำและมั่นใจตลอด 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ
ครับ ใช่ครับ
ย้ำหน่อยอะไรคือไฮไลท์สำคัญของ PRM พีมามารีนจำกัดมหาชนครับ
ครับผม ความน่าสนใจเนี่ยประเด็นแรกก็คือเรื่องผลประกอบการนะครับ ตอนนี้เราพยายามหาหุ้นที่ turnaround อยู่
ครับ
นะครับ คือปีที่แล้วไม่ดีแล้วปีนี้จะกลับมา outperform เพราะอะไร เพราะว่าถ้าเกิดเราดูจากตัวของหุ้นนะครับ ที่ให้ return ดีปีนี้เนี่ย มันจะเป็นหุ้นที่เราคาดหวังว่าจะ turnaround ทั้งนั้นเลยนะครับ คือปีที่แล้วเนี่ยผลประกอบการอาจจะไม่ถึงขั้นขาดทุน
ครับ
แต่ว่าบางตัวก็อาจจะถึงขั้นขาดทุนเลยก็ได้แต่กำไรเนี่ยลดลงแน่ๆนะครับ
ครับ
ซึ่งพีมามารีนเนี่ยตอบโจทย์นั้น ทุกธุรกิจที่เขาทำเนี่ยไม่ว่าจะเป็นขนส่งน้ำมันในทะเลนะครับ หรือว่าจัดเก็บน้ำมันกลางทะเล ขนส่งน้ำมันจากประเทศไทยไปที่ต่างประเทศหรือว่าจากที่ตะวันออกกลางมาประเทศไทยนะครับรวมถึงเรื่องของการรับบริหารเรือนะครับในการจัดเก็บน้ำมันเนี่ยคือไม่ต้องเป็นเรือของเขาเขาก็ไปรับจ้างคนอื่นเนี่ยนะครับ
ครับ อืม ครับ อา ครับ
ทุกธุรกิจปีนี้มีกำไรหมด
ครับ
แต่ปีที่แล้วเนี่ยมีกำไรอยู่2ธุรกิจเองนะครับเราก็เลยมองว่าปีนี้มันขับเคลื่อนด้วยธุรกิจที่มาพร้อมกันแล้วอัตราการใช้กำลังเรือนะครับการให้บริการเนี่ยตอนนี้ 100%
ครับ
นะครับกำไรเราก็เลยคิดว่า quarter หนึ่งเนี่ยประมาณสัก200ล้านเนี่ยไม่น่าจะเป็นเรื่องยาก
ครับ อา
เพราะว่าช่วง peak ๆเนี่ยเขาได้ประมาณ 250-300 เลย
ครับ
นะครับถ้าเกิดว่าทำได้800จริงเนี่ย
ครับ
กำไรก็จะโตมาประมาณสัก 14-15% ครับ
งบไตรมาส 4ที่ผ่านมาถือว่าสวยใช่ไหมครับ
ไตรมาส 4ต้องบอกว่ายังไม่น่าประทับใจมาก
ยังไม่น่าประทับใจมาก
เพราะว่าเป็น season ด้วยครับที่ค่าใช้จ่ายเยอะ
ครับ อืม
ก็ทำกำไรได้ประมาณ150ประมาณนี้นะครับ
ยังไม่ถือว่าสวยนะ
ยังครับ
แล้วแนวโน้มกำไรปีนี้จะกลับมาสวยไหมครับ
ตั้งแต่ไตรมาส 1ครับพี่ยุทธ
คาดว่าจะสวยนะครับ
จะสวยมากแบบมากๆนะครับเพราะว่าไตรมาส
อา
1 ปี 2018 เนี่ยเป็นช่วงแบบที่เขากำลังปรับโครงสร้างธุรกิจ
ครับ เอาละครับคาดว่ากำไรจะกลับมาสวยมากๆไตรมาส 1 ปีนี้นะครับ
ครับ
Recommend ซื้อ PRM พีมามารีนจำกัดมหาชนแล้วให้ราคาเป้าหมายที่เหมาะสมไว้เท่าไหร่ครับ
9 บาทครับ
9บาทนะครับ
ครับ
แล้วถ้าจะซื้อแถวไหนครับเนี่ย
จุดซื้อ6.20 บาทถึง6.30 บาทครับ
6.20 บาทถึง6.30 บาทนะครับแล้วถ้าเกิดซื้อแล้วผิดทางแล้วครับ
ครับ ตัดขาดทุน6 บาทครับ
หลุด6บาทขายคัดนะครับ
ครับ
เอาละครับไปปิดท้ายกันที่หุ้นเด่นตัวสุดท้ายครับ
ครับผม ครับผมอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวของ ROBINS ครับ
ROBINS
ครับ
กำลังซื้อต่างจังหวัดเพิ่มจริงๆแล้วเหรอครับอาจารย์อ้วน
คาดหวังครับพี่ยุทธต้องใช้คำว่าคาดหวังคือฟื้นจริงไม่จริงผมว่ามันยังกระจุกอยู่นะครับเป็นบาง sector ที่เราเห็นการฟื้นแต่ที่แน่ๆเนี่ยเราเห็นหนึ่งคือราคาสินค้าเกษตรเพิ่มขึ้น
ครับ อืม
สองก็คือดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคกลับมา
ครับ
สองเงื่อนไขเนี้ยทำให้เรามั่นใจว่ากลุ่มค้าปลีกเนี่ยน่าจะไปได้
เป็นกลุ่มที่น่าจะดีตั้งแต่ก่อนแล้วก็หลังเลือกตั้งด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับตามสถิติก็บอกอย่างนั้นนะครับว่าก่อนเลือกตั้งและหลังเลือกตั้งเนี่ยกลุ่มค้าปลีกจะ
ครับ
perform ประมาณสักบวกลบ3เดือนนะครับแต่ว่าปีนี้ยังไม่ค่อยมาเท่าไหร่นะครับคราวนี้เราก็ไปดูว่า
ครับ อืม
หุ้นค้าปลีกตัวไหนที่ยัง laggard อยู่นะครับอย่างที่เรียนว่าหุ้น
ครับ
laggard นะครับหรือว่ากำไรชะลอปีที่แล้วเนี่ยมีโอกาสที่จะ turnaround กลับมาได้นะครับ
ครับ
เราก็ไปเห็นตัว ROBINS
อืม
นะครับแล้วตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าดูจากกราฟทางเทคนิคเองเนี่ยผมคิดว่า
ครับ
หลายๆท่านคงจะเห็นภาพเดียวกันว่า sideway ชัดเจนนะครับแล้วก็ป้วนเปี้ยนอยู่แถวฐานรับ
อืม ครับ
บริเวณ62 บาท
อา
นะครับเมื่อวานเนี่ยปิดค่อนข้างสวยแล้วก็ทำรูปแบบที่เราเรียกว่าเป็น
ครับ
bullish engulfing
อืม
ในทางเทคนิค คือแท่งสีเขียวครอบคลุมแท่งสีแดงก่อนหน้านั้นอันนี้เป็นสัญญาณกลับตัวระยะสั้นได้
ครับ อา ครับ
วันนี้อาจจะยังไม่กลับนะครับแต่ผมเชื่อว่าไม่เกินสัปดาห์นี้น่าจะได้เห็นการม้วนตัวกลับขึ้นไปหาเส้น200
ครับ ครับ
วัน
เอาละครับ
ครับ
Recommend ซื้อ ROBINS จำกัดมหาชนแล้วให้ราคาเป้าหมายที่เหมาะสมไว้เท่าไหร่ครับ
80 บาทครับ
80 บาทแล้วถ้าจะซื้อ ROBINS ซื้อได้แถวไหนครับ
จุดซื้อ62ถึง62.50 บาทครับ
62 บาทถึง62บาท50ทยอยเก็บนะครับ แล้วถ้าซื้อแล้วผิดทางล่ะครับ
ตัดขาดทุนเมื่อหลุด60 บาทครับ
หลุด60 บาทนี้ก่อนนะครับ
ใช่ครับ
นี่คือ2หุ้นเด่นจากทางท่านอาจารย์อ้วนณัฐพลคำถาเครือนะครับ
ครับ
1 PRM พีมามาลีนและปิดท้ายด้วย ROBINS จำกัดมหาชนมีอะไรเพิ่มเติมเชิญครับอาจารย์อ้วนครับ
ครับผมก็คงจะฝากตัวหนังสือลงทุนอนุพันธ์ฉบับเข้าใจง่ายนะครับ
ครับ
เป็นหนังสือที่ทำร่วมกับตลาดนะครับมีหลายๆท่านก็ถามว่าเอ๊ะแล้วหนังสือเล่มนี้เนี่ยเป็นการลงทุนอนุพันธ์เนี่ยต่างกับเล่มอื่นๆที่ออกมาก่อนหน้านั้นยังไงนะครับ
อืม อืม
ต้องบอกว่าเล่มนี้เนี่ยเป็นลักษณะของการวิเคราะห์มากกว่า
ครับ
นะครับเพราะผมเองเนี่ยก็เดินสายวิเคราะห์มาตลอด 15 ปี
อ่า ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นมุมมองของการวิเคราะห์ในตัวของตลาดนะครับแต่ถ้าเกิดว่า
ครับ
จะเป็นเรื่องของ Product เรื่องรายละเอียดของ Product เนี่ยผมคิดว่าหนังสือของตลาดเนี่ยก็มีออกมาพอสมควรแล้วก็มีดีๆทั้งนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้จะเหมือนเป็นภาคต่อเป็นซีรีส์ไปนะครับบางท่านอาจจะยังไม่คุ้นเคยตลาดอนุพันธ์ก็ลองไปจับหนังสือตลาดอนุพันธ์เกี่ยวกับเรื่องของการอธิบาย
ครับ ครับ อ่า ครับ อ่า
Product ก่อนแล้วก็ขยับมาเล่มนี้แต่ต้องบอกว่าต่อให้ไม่รู้เรื่องอนุพันธ์เลยนะครับลองเปิดใจอ่านเล่มนี้ดูผมคิดว่าจะทำให้ท่านเนี่ยรู้จักอนุพันธ์ได้ง่ายขึ้น
ครับ ครับ เข้าใจง่ายนะครับ
ครับ ครับ
ชื่อหนังสือมีชื่อว่า
ลงทุนอนุพันธ์ฉบับเข้าใจง่ายครับพี่ยุทธ
ลงทุนอนุพันธ์ฉบับเข้าใจง่ายนะครับหาซื้อได้ตามร้านหนังสือชั้นนำทั่วไป
ครับ
C1 ก็มีนะครับ
ใช่ครับ
และก็ขอแสดงความยินดีกับอาจารย์อ้วนด้วยที่คว้ารางวัลนักวิเคราะห์ยอดเยี่ยมล่าสุดจากทางสมาคมนะครับ
ครับ
เป็นรางวัลประเภทไหนครับอาจารย์อ้วนครับ
ครับเป็นรางวัลนักวิเคราะห์กลุ่มอุตสาหกรรมไม่รวมปิโตรเคมีครับ
ครับ
ครับผมเป็นกลุ่มยานยนต์ที่ดูแลอยู่นะครับแล้วก็ทางบริษัทหลักทรัพย์ฟินันเซียไซรัสเนี่ยฝ่ายวิเคราะห์ของเราก็ได้รางวัล The Best ในการวิเคราะห์ cover หุ้นเนี่ยสูงที่สุด
ครับ
ในบรรดาโบรกเกอร์ทั้งหมดอีกรางวัลหนึ่งด้วยครับ
ขอแสดงความยินดีย้อนหลังด้วยนะครับอาจารย์อ้วน
ครับขอบพระคุณครับพี่ยุทธ
นะ ครับวันนี้ขอบคุณอย่างสูงนะครับอาจารย์อ้วนครับ
ครับยินดีครับพี่ยุทธครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับอาจารย์อ้วนคุณณัฐพลคำถาเครือท่านผู้อำนวยการใหญ่ฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์จากบริษัทหลักทรัพย์ฟินันเซียไซรัสนะครับมามองแนวโน้มตลาดมาให้กลยุทธ์การลงทุนและมาฝากหุ้นเด่นเอาไว้ให้เราไปทำการบ้านต่อก่อนตัดสินใจลงทุนด้วยนะครับ และช่วงนี้ครับขอบคุณบลจ.ทาลิส 02 015 0222 02 015 0222 เอาละครับคุณผู้ฟังครับเราจะพักกันครู่เดียวแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาช่วงสุดท้ายของรายการ Money Shot กันต่อครับ ช่วงรู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงิน รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนา กระบวนแสง สนับสนุนโดยบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน